เหรียญที่ระลึกกรมหลวงชุมพรนะครับ ผมเป็นอะไรที่อนุรักษ์เหรียญหลักร้อยเป็นอย่างมากนะครับ ความนิยมของเหรียญหลักร้อยนั้นก็มีนะครับ มีเหมือนกับเหรียญที่ราคาสูงๆรุ่นอื่นนั่นแหละครับเพื่อนๆ แต่ผมเนี่ยจะชอบสะสมเหรียญ มูลค่าหลักร้อย ไว้ค่อนข้างมากนะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับที่นำมา เป็นจุดพิจารณาร่วมกันนะครับ กับเพื่อนๆก็คือ ผมสังเกตในกลุ่มมานานแล้วนะครับ ว่าเหรียญกรมหลวงชุมพรเนี่ยนะครับ ถ้าพิมพ์พัก ลงในเหรียญคู่กันกับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเพื่อนๆ จะได้รับความนิยมทุกรุ่นเลยนะครับ ย้ำว่าทุกรุ่นเลยนะครับ บางบางเหรียญนี่มูลค่าไปถึงหลักหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆ อย่างเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์รูปไข่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับ แต่เหรียญที่ผมเจอคิดว่าเจอน้อยที่สุดจากที่ผม ท่อง หามาเนี่ย จากระบบหมุนเวียนจากตลาดเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆ จากชมรมเนี่ย เหรียญที่ต่อโค้ดจะพบเจอน้อยกว่าเหรียญที่ไม่ต่อโค้ดนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ดูความสวยงามคมชัดของแบบพิมพ์บล็อกกษาปณ์นี่สวยงามคมชัดผิวพรรณนะครับ คมลึกนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นระเบียบสวยงามนะครับ จุดไข่ปลาด้านข้างเหรียญสวยกลมสม่ำเสมอกันนะครับ ตัวตัดด้านข้างเห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์คมๆชัดเจนรอบเหรียญนะครับ เป็นแบบตัดฉีกนะครับ ด้านกรมหลวงชุมพรนะครับ ความสวยงามคมชัดเส้นพระเกศาต่างๆเนี่ยพลิ้วไหวสวยงามไม่แข็งกระด้างนะครับเพื่อนๆ เครื่องราชต่างๆนี่สวยงามคมชัดลึกเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ สายพระเนตรคมลึกนะครับ นะครับ ในตาคมลึกหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วผมเป็นคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับผิวของเหรียญมากๆ ผิวของเหรียญแต่ละรุ่นถ้าผมจะเก็บต้องมีความสวยงาม มีผิวประหลอดลุ้งเก่าเก็บยิ่งโทนสีผิว มีหลายๆสีนี่ผมยิ่งชอบเลยนะครับ มันเกิดจากการเก็บการรักษาขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ มันเป็นเสน่ห์ของการสะสมเหรียญโค้ดต้องคมลึกแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยตามซอกริ้วจีวรต่างๆ เพื่อนๆจะเห็นลุงม่วงลุงเขียวลุงทอง ติดตามซอกของเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ มิติ นี่สวยนะครับ เหรียญจริงก็จะขึ้นลุงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ออกโทนผิวไฟซะด้วยซ้ำนะครับ นี่ เหรียญจริงก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ การสะสมในความสวยงามของเหรียญเป็นสิ่งสำคัญลำดับหนึ่งเลยนะครับผม ต่อให้หายากแค่ไหนแต่สภาพเหรียญไม่สวยงาม ก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ มันจะเกิด เป็นลักษณะเหมือน เอ่อ เป็นจุดติดในใจนะครับ ถ้าเหรียญไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญต้องสวยนะครับ ของสะสมต่างๆ เหรียญต่างๆต้องสวย อย่างเหรียญนี้คือผมให้ในระดับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมติดแค่ตรงปลายจมูกของหลวงพ่อเงินนิดนึงเท่านั้นเองนะครับที่ผิว หายหายไปนิดนึงนะครับรอยแตะตรงปลายจมูกเห็นไหมครับเพื่อนๆถ้าตรงนี้ผิวเต็มนะครับเหรียญนี้คือสภาพเต็มร้อยเลยครับเพื่อนๆจุดนี้ที่หายไปเป็นจุดสำคัญนะครับถ้าเป็นจุดตามขอบตามอะไรเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตามองค์พระหรือองค์หลวงชุมพรเนี่ย จะเป็นจุดสำคัญอันดับแรกที่เหล่านักสะสมเขาจะพิจารณาดูเป็นระดับต้นๆเลยนะครับผม